สวัสดีค่ะ ชื่ออภิรักษ์พระสว่างนะคะ ชื่อเล่นชื่อ Boon Pond รหัสนิสิต หก สอง สี่ สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด มานำเสนอ Final Project ในหัวข้อการรับรู้ของฉันท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ปอนเนี่ยได้ตั้งชื่อหัวข้อให้ตัวเองแล้วด้วยว่า ความรู้สึกที่อยากจะบอก โอเคค่ะสำหรับขั้นตอนแรกเนาะขั้นตอนการทำงานของเราเนี่ย ด้วยความที่ส่วนตัวเนี่ยปอนเป็นคนที่ชอบถ่ายวิดีโออยู่แล้ว ชอบถ่าย story ไอ จี มาก เวลาเรารู้สึกว่าเวลาเราได้เจอ moment หรือว่าเหตุการณ์ที่มันน่าประทับใจเนี่ย เราอยากที่จะเก็บไว้แล้วก็ส่งต่อ โดยที่ปอนเนี่ยจะถ่ายวิดีโอสถานที่ที่ปอนไปบ่อยๆ หรือว่าอยู่ประจำอย่างเช่นหอในอ่าแล้วก็ตลาดข้างหลังจุฬานี่เองค่ะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าที่หนูต้องไปซื้ออุปกรณ์มาทำงาน ใช่ ก็จะมีอยู่วนเวียนแค่นี้ที่หนูไปในช่วงนี้ แล้วก็ก่อนหน้านี้ด้วย <laughs> เพราะว่าด้วยความที่มันมีเป็นโควิดเนาะ เพราะว่าเราไม่สามารถออกไปไหนได้อะไรเงี้ยค่ะ เอิ่มเริ่มต้นจากหอใน หอในเนี่ย โดยปกติแล้ว จะเป็นสถานที่ที่รื่นเริงสำหรับหนูมาก เพราะว่าเพื่อนเยอะ ใช่ แต่พอช่วงหลังๆมาเนี่ยสามสี่ห้าเดือนหรือว่าปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย หอในกลับเปลี่ยนไปมากๆเลย เหมือนอย่างเช่นว่า ตอนตื่นเช้ามาเราอาบน้ำลงไปข้างล่างเนี่ย เราจะได้เจอเพื่อนที่นั่งอยู่ใต้ถุนหรือว่านั่งอยู่ตรงแบบ working area อะไรต่างๆ เนี่ย แต่พอทุกวันนี้ลงไปปุ๊บไม่มีคนเลย คือแบบหายไปเลย ไม่มีสักคน อันนี้คือพูดความจริงนะครับ เพราะว่าลองดูในวิดีโอหนูได้ อาจจะมีแค่คนสองคนที่นั่งแบบทำงานตั้งแต่แต่คือพวกที่อยู่หอ คือแบบมันกลายเป็นแบบเหงาไปเลยสำหรับเพื่อนที่แบบในสาขารุ่นพี่รุ่นน้องเอยอะไรเงี้ยก็หายไป และสถานที่ต่อไปก็คือห้างสรรพสินค้า หรือว่าบริเวณแถวสยามอะไรเงี้ยที่หนูไปบ่อยเนี่ย ปกติห้างที่หนูไปเป็นประจำก็คือ เอ็ม บี เค เพราะว่าหนูต้องไปซื้ออุปกรณ์เพราะว่ามันใกล้หอในเนาะ คนจะเยอะมากเลยค่ะ แต่ทุกวันนี้ไม่มีคนเลย ไม่ใช่ว่าไม่มีคนเลย มีแต่น้อยมากๆ ซึ่งแบบปกติจะมีชาวต่างชาติ ชาวจีน ชาวตุรกี ชาวอะไรเงี้ย เยอะแยะมากมายเลย เต็มเต็มห้างไปเลย เขาจะมาเดินห้างนี้กันชาวต่างชาติ แต่ทุกวันนี้ไม่มีค่ะ มีแต่คนไทย หนูก็เลยรู้สึกว่า อืม ระบบเศรษฐกิจน่าจะแบบซบเซาลงไปเยอะมาก เพราะว่าปกติคนเราก็แบบไม่ค่อยที่จะเดินห้างทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อันนี้คือแบบไม่มีคนเลย หนูมาวันสองวันเนี้ยก็ไม่มีคนอะไรเงี้ย หนูก็แอบเห็นใจคนที่เขามาค้าขายเหมือนกัน เพราะว่าไม่มีคนที่มาเดินห้างเลย แล้วมันรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มัน มันว่างเปล่า มันรู้สึกเปล่าเปลี่ยวในการเดิน เราไม่ชินมาก เพราะว่าเดินห้างก็ต้องมีคนถูกปะคะ ใช่ แล้วก็สถานที่ต่อไปก็คือชุมชน ชุมชนเนี่ยหนูก็จะไปแถวเพชรบุรี ไปแถวราชเทวีบ้าง บางทีหนูก็ออกไปข้างนอกเพราะหนูต้องไปทำงาน ซึ่งชุมชนเนี่ย ก็เงียบเหมือนกัน คนไม่ค่อยมีเลย ก็มีแหละแต่เขาอยู่บ้านกันแต่เขาไม่ออกมาข้างนอก เปิดร้านอาหารเนี่ยก็กลายเป็นปิดไปเลย ร้านที่หนูกินประจำบางร้านเนี่ยก็ปิด เพราะว่าเขาบอกว่าเขากลัวโควิดเขากลับต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แบบทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตลำบากขึ้น อย่างเช่นร้านค้าเหมือนกัน อ่ะ งั้นหนูพูดในเรื่องของตลาดด้วยแล้วกัน ตลาด แต่ว่าถ้าเป็นแหล่งตลาดจริงๆเนี่ย ก็จะเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าคน คนก็ไม่ได้น้อยเลย ก็ปกติเพราะว่าคนออกมาเดินตลาดกันอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ออกมาเดินแบบบ่อยอะไรอย่างเงี้ย พ่อค้าแม่ขายก็ขายได้ปกติ อาจจะมีการ ดูแลความสะอาดที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ ของหนูรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปก็คือสังคมแล้วก็การใช้ชีวิตของหนู คือปกติแล้ว เราจะทำงานอยู่กับเพื่อน เรียนที่ตึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงวันนี้ก็ไม่ได้ไปไม่ค่อยได้ไปตึกเลย นานๆทีไปที แล้วก็ไม่ได้เจอเพื่อน การ การเรียนการทำงานก็ ผิดแผกไปจากเดิม หลังจากที่จะมีเพื่อนคอย support เพื่อน เพื่อนที่ช่วยกันทำงานอะไรเงี้ย เราก็กลายเป็นว่าเราต้องทำคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเนื้อหาส่วนเนี้ยเราก็จะมีอยู่ในวิดีโอด้วย งั้นเราไปรับชม งาน Final Project ของหนูกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งหนูตั้งชื่อมันว่าความรู้สึกที่อยากจะบอก เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีครับทุกๆคน สบายดีไหมครับ หลายๆคนก็ กำลังอยู่ในช่วงสอบ final อันโหดร้ายของเราเนาะ ในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยครับ ส่วนใหญ่ก็ อยู่ที่หออยู่ที่ห้องกับเพื่อน ไม่ก็อยู่ที่บ้าน ปกติเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าชอบออกไปข้างนอก ไม่ชอบอยู่ห้องเลยอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ใช้เวลาอยู่ที่ตึกก็ต้อง ออกไปสถานที่ใหม่ๆ ไปตามเส้นทางใหม่ๆ อะไรเงี้ยครับ แต่ต้องบอกว่าทุกวันนี้มัน มัน มันเปลี่ยนไปแล้วอะ มันไม่เหมือนเดิม จากที่ เราจะออกไปข้างนอก ไปนั่นไปโน่นนี่นั่นเนาะ เราก็ไม่ได้ไป อยู่ที่ตึก อยู่กับเพื่อน เราก็ไม่ได้อยู่ ทำนั่นทำนี่กับเพื่อน ก็กลายเป็นว่าเราต้องทำคนเดียว ไปหาอะไรกิน ก็กลายเป็นว่าเราต้องสั่ง Grab สั่งอาหารมากินที่ห้อง ก็กลายเป็นว่าการใช้ชีวิต ในสังคมเราก็เปลี่ยนไปเลย ก็ได้อยู่กับคนรอบตัวมากขึ้น อยู่กับเพื่อนที่ อยู่ด้วยกันมากขึ้น เวลาพบปะ หรือว่าต้องแบบว่าเจอคนอื่นก็ได้เจอในรูปแบบใหม่ ในรูปแบบออนไลน์ จะถามว่า ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไป เราก็ มีความสุขกับมัน ในในบางสิ่ง อย่างเช่นว่า เราเอาเวลาที่ต้องออกไปข้างนอก ได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ วาดรูป วาดสีน้ำ ร้องเพลง หรือว่าแม้กระทั่ง เซฟเสื้อผ้าอะไรเงี้ย หา หาอะไรในสิ่งที่เราชอบมากขึ้น ได้รู้อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย รวมถึงการเรียนด้วย เวลาเราเรียนออนไลน์อะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะ จัดสรรหรือว่า manage เวลาในการเรียนให้กับตัวเองได้ นอนตอนไหนก็ได้ ไม่ต้องตื่นเช้า ตื่นสาย นอนดึกแค่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยครับ ถ้าถามว่าเราอยากกลับไปในแบบแบบเดิมไหม ก็อยากกลับนะครับ เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่สามารถที่จะมาทดแทน บางสิ่งได้อะไรเงี้ย อยากกลับไป ใช้ชีวิต กับเพื่อนๆ อยาก ทำในสิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่ได้ทำ อยากกลับไปเรียนที่ตึก อยากไปเจอหน้าเพื่อน อยากไปเจอหน้าอาจารย์ อยากไปเจอ พี่ที่ตึก อยากไปเจอ ป้าอ้วนขายข้าวที่โรงอาหารนิเทศ อยากไปเจออะไรอีกหลายๆอย่างที่เราต้อง ไม่ได้เจอมานาน แล้วก็ อยากกลับไปทำอะไรในในในสิ่งที่เราชอบเหมือนเดิมอะไรเงี้ย